สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอน ในการ ลำโพงบลูทูธ เปิดวิทยุครับผม อันนี้จะมาสอนนะครับ ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ ปุ่มเปิด พอเปิดได้เสร็จปุ๊บ สมมติว่าเปิดได้แล้วนะครับ ให้กดตัว M นี่ครับ กดหนึ่งครั้ง กดตัว M หนึ่งครั้ง พอกดตัว M หนึ่งครั้งมันจะดังฟีด ให้กดตัวนี้อีกหนึ่งครั้ง ตัว stop นะครับ ตัวหยุดนี่นะครับ หรือว่าตัว play นี่นะครับ <coughs> พอกดหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บ จะไล่นะครับ วิทยุจะไล่หาคลื่นนะครับ ไล่ไล่ไล่หาคลื่นนะครับ พอไล่หาคลื่น เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าได้คลื่นแล้วนะครับ สมมติว่าได้คลื่นสัก10ช่อง 10ช่องนะครับ มันจะกลับไปช่องแรกที่มันหานะครับ แล้วพอถ้าเกิด เราฟังไปเราไม่ชอบให้กดตัวนี้นะครับ ถัดไปนะครับ จะถัดไปนะครับ จะถัดไปอีกช่องนึง ให้กดถัดไป แต่ถ้าอยากจะกดกลับกดตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ กดถัดไปนะครับ พอกดถัดไปจะเป็นแบบคลื่นถัดไปเรื่อยๆครับ แบบเวลาฟังไปฟังมารู้สึกว่าคลื่นสัญญาณไม่ชัดนี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นไมค์นะครับ เป็นไมค์ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศ ปุ๊บ จะทำให้คลื่นสัญญาณมันชัดขึ้นนะครับ คลื่นสัญญาณจะชัดขึ้น ยกไมค์หน่อยนะครับคลื่นสัญญาณจะชัดขึ้นนะครับ พอคลื่นสัญญาณชัดขึ้นปุ๊บเราก็ฟังได้สบายละ แต่ว่าในกรณีที่เราไปสถานที่อื่นที่เราพกพาไป มันจะไม่ได้สถานมันจะไม่ได้คลื่นเก่าแล้วนะครับ ต้องกดหาใหม่ครับ กดหาใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับ กดตัว M หนึ่งครั้ง อันนี้หนึ่งครั้ง ถ้าไม่เข้าใจให้กดตัวนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดตัวนี้หนึ่งครั้ง มันจะวิ่งหาคลื่นบริเวณที่มีคลื่นวิ่งวิ่งวิ่งหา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 ทีละช่องทีละช่องนะครับ ปล่อยให้วิ่งประมาณสัก 2-3 นาทีก็ได้ พอวิ่งเสร็จปุ๊บปล่อยเลยครับ ปล่อยให้วิ่งเสร็จ พอวิ่งเสร็จปุ๊บจะกลับมาช่องเก่า ที่มันมีสัญญาณนะครับ มันจะกลับวิ่งมาช่องเก่าที่มันมีสัญญาณ ช่องแรกเลยที่มันหาได้ มันจะวิ่งกลับไป หาช่องที่มีสัญญาณช่องแรก แล้วก็มันก็จะเปิดเสียงเพลงดีเจที่มา พอ เราได้เสร็จปุ๊บเราไม่ชอบ ให้เรากดถัดไปนี่นะครับ ไม่ต้องกดหาแล้วนะครับ กดถัดไปมันจะเปลี่ยนเป็นช่องนึง กดถัดไปจะกดเปลี่ยนเป็นช่องนึง กดกลับก็จะกลับมา กดถัดไปก็จะถัดไป ถัดไปก็จะถัดไป อันนี้นะครับ วิธีหาคลื่นของ ลำโพงรุ่นใหม่นะครับ ทุกตัวนะครับ ทุกตัวจะหาแบบนี้หมดเลยลำโพงรุ่นใหม่ แล้วก็เสาอากาศจะไม่มีมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้นะครับ เป็นไม้ เป็นสายไม้สายไม้จะมาแทนเป็นเสาอากาศนะครับ ถ้าเกิดสัญญาณไม่ชัดเนี้ยต้องใช้ สายไม้นะครับ แล้วก็ต้องเป็นที่ที่แบบว่าดีๆหน่อยนะครับ มีแดดนะครับ ถ้าเกิดไม่มีแดดแสงก็จะไม่ค่อยชัดเหมือนกัน โอเคนะครับอย่าลืมกด ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ